สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือน จากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นนะคะเด่นอยู่ที่ศูนย์นะคะ วิ่งเก้า แล้วก็รูดห้านะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ศูนย์นะคะแอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ เก้านะคะแอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า แล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ห้านะคะแอดก็จะให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า แล้วก็ห้าหกหกห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับศูนย์นะคะแอดก็จะชอบ ศูนย์หนึ่ง กับศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์สามกับศูนย์หกก็เป็นตัวรองนะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดนะคะ เก้าศูนย์กับเก้าห้าก็เป็นตัวรองนะคะ ห้านะคะแอดก็จะชอบ ห้าสามกับห้าหกนะคะ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ห้าห้า แล้วก็สามสามนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด แปดห้าสาม แล้วก็ศูนย์เก้าห้านะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่เก้านะคะ เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ